สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ ต้องบอกเลยครับว่ารถเบนซ์นะครับมาที่นี่เยอะมากจริงครับ เพราะว่าเราตอบโจทย์ครับในเรื่องของชุดเครื่องเสียงครับ ตรงรุ่นเบนซ์ครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนครับ เพราะว่าคันนี้เสร็จแล้วครับ GLC สองห้าศูนย์ S ครับ ส่วนคูเป้คันนี้กำลังจะเริ่มทำนะครับ โอเค ไปดูที่รถเบนซ์คันนี้ก่อนครับ โอเค แล้วผมก็มาอยู่ในรถ Benz GLC Coupe คันนี้นะครับ หลังจากเปลี่ยน Tweeter Top Palace ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ชุดลำโพงเดิมๆก็เป็น Burmester
朋友
แบบนี้ครับ
越来越多，
เห็นไหมครับว่าสวยงามเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ
但是寂寞并不因此而少一点。
หลายคนชอบครับในเรื่องของความสวยครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วผมก็ยอมรับว่า
屋子里如果没有朋友来，
มันสวยจริงๆนะครับ
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
นะครับแล้วตอนนี้อย่าลืมนะครับ ขณะที่มันทำงานมันจะหมุนออกมาเสียงจะกว้างขึ้น
窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。
ใครๆที่ติดไปจะรู้ครับ แต่ถ้าเรากดปิดปุ๊บนะฮะ ลองดูครับ
当然，
เสียงจะหุบเข้ามาเลยนะครับ
寂寞并不代表空虚。在某些时候，
อ่าเรามาฟังเพลงกันครับ นี่ครับ หมุนออกมาแล้ว
也免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。
นะครับ วันนี้ผมจะลองจากการฟัง
想一想。
ยู เอส บี บ้างนะครับ ว่าเสียงเป็นไงนะครับ เอาเพลงนี้แล้วกัน เพลงเดิมอาจจะเบื่อแล้ว
I bless the day I found you. I want to stay around you. And so I beg you, let it be me.
รายละเอียดจะเยอะขึ้นแน่นอนครับ
Don't take this heaven from one.
เสียงเบส จะชัด ขึ้นครับ
If you must cling to someone, now and forever, let it be me. Each time we meet love.
นี่ครับ เพลงที่เป็นเบสครับถ้าเป็นชุดที่เป็น Burmester มาอยู่แล้วครับ หลังจากใส่ตัวนี้ไปจะพบว่ารายละเอียดเสียงแหลมนะครับ เห็นไหมเครื่องเขย่า shaker แบบนี้ชัดขึ้น และที่สำคัญคือโน้ตเบสก็จะคมชัดขึ้นด้วยครับ โอเค ก็เราให้ฟังกันประมาณนี้ครับ เป็นที่เข้าใจว่าเปลี่ยนตัวนี้แล้วเสียงดีขึ้นแน่นอนนะครับ นอกจากดีขึ้นแล้วยังสวยด้วยแบบนี้นะครับ ท่านที่สนใจลำโพง Tweeter ตัวนี้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่ MIRAGE AUDIO ครับนะครับ หรือสอบถามข้อมูลกันมาได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ